พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าขณะนี้มี ยังไม่มีการยุติการเจรจาสันติภาพกับแกนนำกลุ่ม BRN โดยหลังจากพูดคุยกับฝ่ายตำรวจสันติบาลที่เป็นผู้ประสานงานฝ่ายไทยยืนยันว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการชะลอการพูดคุยจนกว่าจะได้รับคำตอบจากฝ่ายไทยเกี่ยวกับเงื่อนไข ห้า ข้อที่เสนอต่อฝ่ายไทยซึ่งก็จะชัดเจนเมื่อมีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์และการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคาดว่าจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้า
ก็ยังยืนยันว่า ยังต้องคงมีอยู่ฝ่ายฮัสซันตอยิบเองก็แสดงเจตนารมณ์ว่าไม่มีอะไรที่จะดีที่สุดเท่ากับการพูดคุยนะครับ การพูดคุยนั้นก็จะนำสู่ไปข้อยุติที่ดี เพราะนั้นการพูดคุยคงจะต้องมีต่อไปนะครับ
สำหรับข้อเสนอที่กลุ่ม BRN เคยยื่นต่อไทย ห้า ข้อนะครับข้อแรกไทยต้องยอมรับบทบาท ของรัฐบาลมาเลเซียในฐานะตัวกลางในการพูดคุยเพื่อสันติภาพ ข้อ สอง การพูดคุยต้องเกิดขึ้นเฉพาะตัวกับกลุ่ม BRN ร่วมกับคณะของไทย ข้อ สาม จะต้องอนุญาตให้กลุ่มผู้สังเกตการณ์จากกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน องค์การความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี และองค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆเข้าร่วมในการสนทนาด้วย ข้อ สี่ นะครับผู้ปกครองชาวสยามจะต้อง ปล่อยตัวผู้ต้องหาอย่างไม่มีเงื่อนไขและจะต้องระงับการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยและข้อสุดท้ายจะต้องยอมรับสถานะของกลุ่ม BRN ในฐานะองค์กรเพื่อการปลดปล่อยปัตตานีไม่ใช่กลุ่มแบ่งแยกดินแดน